ฉันก็เป็นแฟนนัดเขาไง
ไอ้นัทมันพาผู้หญิงเข้าบ้านเนี้ยรวมๆก็น่าจะร่วมร้อยแล้วล่ะ ฉันก็ขอแช่งให้ตรงนั้นของแกไม่มีความรู้สึกอีกต่อไปจนกว่าจะเจอรักแท้
เฮ้ย
หัวเราะอะไรอ่ะฮะ
ป้าทำอะไรของป้าเนี่ยป้าเข้ามาได้ยังไง
แล้วทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ แล้วเธอเป็นใคร
ฉันก็ เป็นแฟนนัดเขาไง
<laughs> แฟนเหรอเธอรู้ไหมไอ้นัทมันพาผู้หญิงเข้าบ้านเนี้ยเดือนนี้เธอน่าจะเป็นรายที่10แล้วนะ
ฮะ รายที่10แล้วเหรอ
โอ้เท่าที่ฉันเลี้ยงดูมันมาเนี่ยนะรวมๆก็น่าจะร่วมร้อยแล้วล่ะ
ไอ้คนเลว
ป้าพูดแบบนี้ได้ไงอ่ะผมเสียหายหมด
คนที่เสียหายมันเป็นผู้หญิงแกเห็นผู้หญิงเป็นของเล่น ไม่ให้เกียรติเพศแม่เอาแต่สำมะเลเทเมาสักวันเหอะจะโรคร้ายจะถามหา
ป้าแช่งผมเหรอ
เออข้าแช่ง คนอย่างเองมันต้องได้รับบทเรียนสักบ้าง
นี่ป้ามองอะไรอ่ะ
ก็ในเมื่อแกเจ้าชู้นักฉันก็ขอแช่งให้ตรงนั้นของแกไม่มีความรู้สึกอีกต่อไปจนกว่าจะเจอรักแท้
ป้าเป็นบ้าป้าพูดอะไรเนี่ย
แกไม่รู้อะไรใครๆเขาก็เรียกฉันว่าแม่มดทั้งนั้นเพราะเวลาฉันพูดอะไรมันก็เป็นจริงหมด ไม่เชื่อแกก็ลองดู ว่าไอ้น้องชายแกน่ะมันจะมีความรู้สึกอีกไหม <laughs> เออ ฉันจะไปธุระสัก 2-3 วันนะอยู่บ้านดีๆล่ะและอย่าทำบ้านรกล่ะ
ฮัลโหล ฟ้าจ๋าคือฟ้าอย่าไปเชื่อป้าตุ้มนะจ๊ะ ป้าตุ้มมาเป็นบ้า งั้นเดี๋ยวผมขับรถไปรับนะจ๊ะ ฟ้าเราอยู่ตรงนั้นนะ จ้ะจ้ะ
ที่ป้าเขาพูดจริงหรือเปล่า บอกมาก่อน
โอ้ฟ้า ป้าเขาบ้าเขาพูดไปเรื่อยอะเขาเที่ยวบอกคนอื่นว่าเขาเป็นแม่มด คิดว่าป้าเขาปกติไหมล่ะ ช่างเขาเถอะนา ไม่มีอะไรหรอก งั้น เรามาสานต่อที่ค้างกันต่อดีกว่านะ
ขอให้ตรงนั้นของแกไม่มีความรู้สึกจนกว่าจะเจอรักแท้
เฮ้ย
เป็นอะไรอีกอะคะ
ผมลืมไปว่าวันนี้ผมมีนัดเซ็นสัญญาลูกค้า10 ล้านอ่ะ ไม่ไปไม่ได้ด้วยฟ้างั้นผมไปก่อนนะไปก่อน
นัดเดี๋ยวก่อนนัด
ขอโทษค่ะ
นี่คุณทำอะไรเนี่ยเกือบหล่นใส่รถผมเลย
ขอโทษด้วยนะคะ
ทำแล้วก็ระวังหน่อยแล้วเก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วยใบไม้พวกนี้เนี่ย
ค่ะ โอ๊ย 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 คุณ ช่วยหน่อยสิคะคุณ คุณ คนอะไรไม่มีน้ำใจเลย โอ๊ย โอ๊ย
เมื่อวานคุณไปทำธุระมา วันนี้ คุณต้องอยู่กับฟ้าทั้งวันเลยนะคะ
ขอให้ตรงนั้นของแกไม่มีความรู้สึก จนกว่าจะเจอรักแท้
เฮ้ย ไม่เอาแล้วอ่ะ
คุณเป็นอะไรคะเนี่ย
ฟ้า คุณกลับไปก่อนนะคือผมไม่ค่อยสบายอ่ะ ผมขอโทษนะ แทนคำขอโทษอ่ะขอบคุณฟ้า ฟ้า ลืมเนี่ย
อะไรอ่ะของขวัญเหรอ
เฮ้ยอย่าเปิด
หัวเราะอะไรอ่ะฮะ
ฟ้า พอเลยฟ้าอย่าไปทะเลาะกับเขา
ทำไมมันเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ว่ามันเป็นใครคุณเคยนอนกับมันแล้วใช่ไหม
อะไรเนี่ยฟ้าเขาเป็นแค่เพื่อนบ้านไม่ได้มีอะไรกันสักหน่อย
ก็ฉันไม่เชื่อไง ไง แกคิดจะมาแย่งแฟนฉันเหรอฮะ
โอ๊ย
หืม
โอเคฟ้าพอได้แล้วฟ้า
เฮ้ย เป็นไรไหมอะ
โอ๊ย
เฮ้ยลุก
เรารีบเข้าบ้านกันเถอะกัน
มีแฟนแล้วเหรอวะ
เมื่อกี้แกว่าอะไรนะ แล้วแกมองนางนั่นทำไมเนี่ยบอกว่าไม่มีอะไรกันไง
โอ้ยฟ้าอย่ามางี่เง่าได้ไหมไม่มีเหตุผลขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยนี่พูดว่ากับฉันเลยเหรอถ้าไม่ได้รักกันแล้วก็เลิกกันไปเลยไหมล่ะ
ได้ ตามนั้นแล้วแต่คุณเลย
แกนี่มันเลวเหมือนที่อีนางแม่มดบอกจริงๆด้วยฉันไม่น่ามาเสียเวลากับแกเลย
<sighs>
ไง จะออกมากวาดอีกรอบเหรอ่ะ
ไม่แล้ว ผู้ชายคนนั้นเขากวาดให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เก็บไม้กวาดมาคืนด้วยดูสิ
ดูท่าทางเขาก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนี่
แต่เขาโง่ เขาใช้ชีวิตไปวันๆ ป้าตุ้มบอกว่าเขาเจ้าชู้ไม่ให้เกียรติผู้หญิง
เขาอาจจะยังไม่เจอรักแท้ก็ได้
นิสัยแบบนี้เนี่ยนะจะเจอรักแท้ เข้าบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวพี่ทำกับข้าวให้กิน
มันก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะ ตัดหญ้าตรงนี้หน่อยอ่ะระหว่างรอพี่ทำกับข้าวมันรกไปเดี๋ยวงูเข้าบ้านเอา
โอ๊ย โอ๊ย อะไรเนี่ย งู งู โอ๊ย กัน พี่โดนงูกัดกัน
พี่เดียเสียงดังอะไร
พี่โดนงูกัดอ่ะ
ฮะงูเหรอแล้วมันไปไหนแล้วอะ
มันเลยไปทางนู้นแล้วอ่ะ
ทางนู้นเหรอ
อ๋อ โอ๊ย
พี่เดียพี่
ฮะ
มันเป็นงูเห่าพี่ มันมีพิษเราต้องมาโรงพยาบาล
อ๋อทำไงอะ
รอแป๊บนึง
โอ๊ย
ไหนข้างไหนข้างไหนข้างไหน
โอ๊ยพี่จะตายไหมเนี่ย
แป๊บนึง
โอ๊ยต้องตัดขาไหม
โอเค ทนไว้เราไปหาหมอกัน ไป ไปพี่ เดี๋ยวไปขึ้นรถกัน เจ็บมากไหมเนี่ย
คุณ เกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงกรี๊ดอ่ะ
พี่สาวผมโดนงูกัดเลยครับ
งั้นขึ้นรถผมครับเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาล
ได้ครับขอบคุณนะครับไปพี่ไปครับ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะที่ซื้อกับข้าวมาให้ทุกวันเลย
ไม่เป็นไรเลยครับ ผมก็คิดอยู่แล้วนะครับว่าหญ้ารกขนาดนั้นต้องมีงูแน่ๆเลยครับ
เห็นไหม พี่ควรจะมีแฟนนะจะได้มีคนช่วยดูแล นี่ตั้งแต่เรียนจบพี่ก็เอาแต่ทำงานเที่ยวก็ไม่เที่ยว
ก็พี่ไม่คิดว่าจะได้หาแฟนดีๆจากที่เที่ยวนี่
คุณเดียเนี่ย มีความคิดที่ดีนะครับ
ก็เลยไม่เคยมีแฟนเลยไง
คุณเดียไม่เคยมีแฟนจริงเหรอครับ
และก็เป็นผู้หญิงที่หายากมากในยุคนี้
พูดมาก ฉันขอตัวเอาอาหารไปจัดใส่จานก่อนนะคะ คุณนัทก็อยู่ทานข้าวด้วยกันนะคะ
ครับ
ถ้าไม่จริงใจกับผู้หญิง ก็อย่ามาจีบพี่สาวผมเลยครับ แต่ถ้ามั่นใจว่าตัวเองเป็นคนดี ผมก็ไม่ห้ามนะ จีบได้เลย เพราะผมก็เชื่อว่าคุณ คงไม่ได้เป็นคนเลวอย่างที่เห็นหรอก
ครับ ป้า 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 คิดถึงจังเลยครับ ป้ากลับมาสักทีอ่ะ ตั้งแต่ป้าสาปผมด้วยมนต์ดำ ผมก็หมดอารมณ์กับผู้หญิงไปเลยอ่ะป้า จนผมได้มาเจอคุณเดีย ผู้หญิงที่เรียบง่าย ไม่ได้อยู่ในสายตา ทำให้ความรู้สึกของผม กลับมาได้ไงก็ไม่รู้อ่ะป้า
นั่งลงก่อน เดี๋ยวป้าจะเล่าอะไรให้ฟัง ป้าน่ะไม่มีมนต์ดำอะไรทั้งนั้น เป็นเพราะว่าเธอเจอคนที่ดี จำไว้นะนัท รักแท้เท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นได้ ที่ผ่านมาน่ะ หลานไม่เคยตามหารักแท้ เพราะว่ามัวเมาแต่ในกิเลส พอป้าพูดแทนใจดำนิดเดียว หลานก็เลยได้สติ หยุดทำในสิ่งที่ไม่ดี ดวงตาก็เลยได้มีโอกาสเห็นรักแท้ ป้าดีใจด้วยจริงๆนะลูก
ขอบคุณมากนะครับ
ดีใจด้วยจริงๆ
ขอบคุณครับ รักแท้เท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตคนให้ดีขึ้นได้ เพราะการใช้ชีวิตเสเพลไปวันๆไม่ได้ช่วยทำให้ชีวิตของผู้ชายดีขึ้นเลย
อีกคนเลวอุ๊ย ขอโทษ กระเป๋าต้องอยู่ตรงนี้
อีบ้า
กระเป๋าต้องอยู่ตรงนี้
อีบ้า
เฮ้ยนี่พูดว่ากับฉันเลยเหรอถ้าไม่ได้รักกันแล้วก็เลิกกันไปเลยไหมล่ะ
ลืม ตามนั้นแล้วแต่คุณเลย
ฉันไม่น่ามาเสียเวลาฉันไม่น่ามาเสียเวลาไม่ใช่ อันท้าย
นี่ตั้งแต่เรียนจบมาพี่ก็เอาแต่ทำงานเที่ยวก็ไม่เที่ยว
ก็พี่ไม่คิดว่าจะหาแฟนดีๆขอโทษค่ะดี
ที่ผ่านมาหลานไม่เคยตามหารักแท้เพราะว่าแต่มัวแต่มัวเพราะว่ามัวเมามัวแต่มัวเมา เอาอะไรให้มันที่ไม่งง เพราะมัวเมาแต่ในกิเลส พอป้าพูดแทงใจดำคราวนี้เดียว เธอก็ได้สติเอาใหม่ดีกว่ามันกระตุกกระตัก นั่งลงเดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟังป้าน่ะไม่มีมนต์ดำอะไรทั้งนั้นเป็นเพราะว่าเธอโอเค